เดี๋ยวเรา เดินดูก่อนนะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ตรงนู้นเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองนะคะ เป็นศาลหลักเมือง เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของอำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะ ถือว่าเป็นศาลหลักเมืองที่มีความโดดเด่นและก็ความสวยงาม นะคะ ด้านข้างนี้จะมีเป็นศิลปะแบบ เห็นไหมคะ เป็นหงส์ เป็นลักษณะเป็นการแกะสลักเป็นรูปหงส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเนาะ โอ้โหทำด้วยหินอ่อน สวยจังเลยค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวยจัง นี่คือศาลหลักเมืองนะคะ